ดีใจได้เราจะลาอายเขียนจากอายละฟังให้เรื่องสาวฝากมาก็เมื่อห่างยาวความจดหมายและเขียนใจสาวเราคิดหอดแต่เจ้าละผู้เบาฟังไทย งานไหวพระธาตุพนมอายพาเดินต้มแต่สาวเล่าดินจางจากนั้นละคิดฮอดบ่ไหวได้แต่ฝันยังคิดฮอดบ่าวไทยยานเดยานใจอายสิลืมสาวลาว ลมบอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวบังลำคองพัดคงไหลลงยาวๆย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแง่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทยลำคงก็สิมาควงใจ กันเสียดายละเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เฮา ลมบอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคองคอดทองไหลลงยาวๆย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแง่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทยลำคงหรือสิมาควงใจ กันเส้นละเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เฮา ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตพาทุกคนไปเด้งดึงด้วยกันนะคะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจละแต่เศร้าจนตายบ่เห็นหน้า มาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเสน้ำตะเคียนก็รอหากบ่อยากเห็นกับอาพอ อายมารอให้น้องยกข้างเองเด้ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 ง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแผ่วให้พ่อเศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยังดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาอยู่เกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้า สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเห็นเจ็บใจละแต่เศร้าจนสายบ่เห็นหน้า มาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเสน้ำตะแกนก็รอหากบ่อยากเห็นมาพอ อายมารอให้น้อง อยู่ข้างเด้ง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง เด้งดึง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  ตกตะลึงไอ้นี่คู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแผ่วให้บ่เศร้าสุดใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาอยู่เกินสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น ขอบคุณค่ะ จบไปนะคะ รอบผลงานเพลงเร็วเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตร้องอีกหนึ่งผลงานเพลงช้า เป็นซิงเกิลของคะแนนเองนะคะ กับผลงานเพลงซาดหน้าฮักน้องแน่เด้อ
มาชมด้วยกันครับที่
วันนี้ไม่กล้าเอาจอกมา
งานเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกลาง
เพราะว่าเกรงใจสถานที่มากเลยจริงๆ อยากเอาจอกสุดท้ายมาให้ทุกคนดูชอบเรียกเพลงนี้ว่าเพลงจอกสุดท้าย เพราะว่าทุกคนจะอินกับท่อนนี้มากที่สุด ตัวหนูก็เช่นค่ะ เดี๋ยววันนี้อีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะ เป็นซิงเกิลล่าสุดของคะแนนเองนะคะ ที่เพิ่งปล่อยไปนะคะ ชื่อผลงานเพลงว่าเศร้าเจ็บแต่บอเศร้าหักหนึ่งผลงานเพลงตอกย้ำความรู้สึกคนอกหักนะคะ ลองถือว่าเนาะเพลงเพิ่งปล่อย เวทีนี้เวทีแรกเลยนะคะ เหยียบที่จมขี้ดิน หักที่เคยอินของสองเฮา คนที่ย่างกายเจ้ายังอยากอายเว้านำคนที่เป็นแฟนเก่า คนที่เจ้าฮอดบ่อยากจำ คนที่เจ็บที่ซ้ำจากการเลิกรา เอาไปส่องใน เฟซก็บ่เห็น เอาร้องถูกอยู่เหรอ ยังติดตามตลอดถึงไฟครับ สรุปเพลงใครที่ผ่านมา เจ้าเจอทางสดใส ก็ขอดีใจ ด้วยนะ แต่หัวใจยังเอิ้นหา อยากเห็นหน้าเจ้า และในใจที่มี ตอนนี้ดีขึ้นมา แน่ แอลกอฮอล์ล้างแผลก็คือหยดน้ำตา เศร้าเจ็บแต่ยังบ่เศร้าหัก เศร้าเสียหลักแต่ยังบ่เศร้าคิดฮอดผู้อยู่ว่าเบิดสิทธิ์ก่อน แต่มันคิดฮอดสิเฮ็ดจึงได้ อยากมา บังหน้าของเจ้า อยากเห็นว่าเขา อยู่แบบใดสิบ่เข้าไปทักให้รู้สึกหนักใจ สิขอแนมไกลๆในฐานะ แฟนเก่า เพลงเพิ่งปล่อยนะคะเพลงนี้ขอโทษด้วยนะคะถ้าร้องเพลงตัวเองไม่ถูกขอโทษคะแนนที่ร้องเพลงคะแนนไม่ถูก ฝากเข้าไปฟังทาง YouTube ด้วยนะคะเศร้าเจ็บแต่บอเศร้าหักค่ะ และในใจที่มี ตอนนี้ดีขึ้นมา แน่ แอลกอฮอล์ล้างแผลก็คือยอ น้ำตา เศร้าเจ็บแต่ยังบ่เศร้าหัก เศร้าเสียหลักแต่ยังบ่เศร้าคิดฮอดหูอยู่ว่าบาสิก่อนแต่มันคิดฮอดสิให้เฮ็ดจึงได้ อยากมา เบิ่งหน้าของเจ้าอยากเห็นว่าเขาพาอยู่แบบใดสิบ่เข้าไปทักให้รู้สึกหนักใจ เศร้าเจ็บแต่ยังบ่เศร้าหัก เศร้าเสียหลักแต่ยังบ่เศร้าคิดฮอดหูอยู่ว่าบ่สิก่อนแต่มันคิดฮอดสิให้เฮ็ดจึงได้ อยากมา เบิ่งหน้าของเจ้าอยากเห็นว่าเขาพาอยู่แบบใดสิบ่เข้าไปทักให้รู้สึกหนักใจ สิขอแนมไกลๆในฐานะแฟน เก่า สิบ่เข้าไปคุยให้เจ้าลำบากใจ สิขอแนมไกลๆในฐานะแฟน เก่า ฝากด้วยนะคะผลงานเพลงนี้เพิ่งปล่อยเลยนะคะ เศร้าเจ็บแต่บ่เศร้าหัก เพลงเพื่อชีวิตขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังรอให้เจ้าขึ้นมายังคอยท่าเจ้าอ อยู่มองเก่าหอยหักที่มีคำหวานที่เว้าหาเขาบ่เคยเจอจางแม้ ว่าเจ้ามีภัยคนใหม่เข้ามาแทนน้อง แต่ใจมันก็ยัง หักหลายบ่มีใครหักคือเก่า โอเค สิว่าเจ้าดอกหักตลอดยังอยู่ในใจคงสิบ่มี ให้แทนที่ใดเบิดห้องหัวใจให้เจ้าผู้เดียวถ้า เมื่อได้เจ็บช้ำเขาทำให้เสียน้ำตา ให้เจ้าเฝ้ากลับคืนมาน้องยังท่าอยู่คือเก่า กลับมาได้ ยังรอผู้บ่นอคนทางนี้คิดฮอดยังจำอ้อมแขนคอยกอดเจ้าได้เสมอ กลับมาได้ คนดีคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดแล้วก็ย้อนหักเจ้าเบิดแล้ว เบิดหัวใจ ผลงานเพลงคอยถ่านะคะต้นฉบับโดยพี่เคต้นน้ำชีนะคะ ก็ยังหักก็ยังแค่ก็ยังคิดฮอดแต่เจ้าน้องยังคิดถึงความหลังสองเฮาที่เคยได้นั่งกอดกันห้อยกอดเจ้าห้อยยิ้มเจ้ามันยังตราตรึงในใจจะสิเฮ็ดจังใดจะสิอยู่จังใดทั้งชีวิตน้องบ่มีเจ้าอ้อมกอดของเจ้าในเมื่อนั้นน้องยังจะมาได้เท่าเสมอนี้กลับมาเถิดนะบัดนี้หัวใจน้องนี่ยังคอยท่ากลับมาหากันสายกลับมาหากันคือเก่าหูบ่หัวใจน้องปวดร้าวเถ้าบ่มีเจ้าน้องอยู่บ่ได้ กลับมาได้ยังรอผู้บ่นอคนทางนี้คิดทอดยังจำอ้อมแขนห้อยกอดเจ้าได้เสมอ กลับมาได้ คนดีคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดแล้วก็ย้อนหักเจ้าเบิดแล้วเบิดหัวใจ ก็ย้อนหักเจ้าเบิดแล้ว เบิดหัวใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ กับคะแนนนัจนันนะคะ วันนี้ขอบคุณงานเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกลางนะคะ เซ็นทรัลอีสานออร์แกนิก Natural and BCG Fair 2025 นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดและกลุ่มจังหวัดอีสานกลางด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นทุกๆท่านนะคะหนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายกับคะแนนนัจนันสำหรับวันนี้ค่ะ ผลงานเพลง จากใจแฟนเก่าค่ะ ผลงานเพลงจากใจแฟนเก่าค่ะ สงสัยผู้จัดการซีนอนมาติ่มอิ่มแน่จังหน่อย เพลงนี้ร้องจบไปเมื่อสักครู่เลย ขออนุญาตสักครู่นะคะ น่าจะมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงค่ะ สงสัยไม่อยากให้ลงเวทีแน่เลย เพราะว่าผลงานเพลงสุด
นะคะโอ้โห สวัสดีค่ะ เชื่อเลยทั้งเหนื่อยทั้งร้อนอยู่บนนี้
ร้อนมากเลยค่ะตอนนี้
ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนอยู่บนนี้นะคะอ่ะโอ้โห ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เพลงแรก ยันเพลงสุดท้าย มีทิชชู่ให้น้องไหมคะ ตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายนะคะ เสียงไม่ตกเลยนะคะ เสียงไม่ตกเลยค่ะ
แต่ตอนนี้เสียงไม่มีแล้วค่ะ
เหงื่อตกอะเสียงไม่ <laughs> ตอนนี้เสียงไม่มีแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็ต้องบอกว่าหลายคนก็เห็นความน่ารักนะคะ ของน้องคะแนนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หลายผลงานเพลงเลยนะคะ ที่เธอนำมาฝากนะคะกว่า 1 ชั่วโมงเลยทุกท่านนะคะ ประมาณ 50-60 นาทีเลยแหละนะคะ ที่เธอมอบความสุขด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะ กับงานเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกลางของเรานะคะอ่ะช่วงสุดท้ายจริงๆ รู้ว่าน้องต้องเหนื่อยนะคะ แล้วก็มี แฟนๆ อยากถ่ายรูปด้านหลังเวทีเนาะก็เดี๋ยวให้น้องคะแนนฝากผลงานนะคะเผื่อทุกคนจะได้ไปติดตามกันและช่วย
ได้ค่ะ
support น้องค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามผลงานเพลงนะคะของคะแนนนะคะได้ที่ช่องทาง YouTube นะคะสิงห์ Music Channel แล้วก็ช่องของคะแนนนัจนันท์นะคะ search เข้าไปก็คือเจอเลยค่ะผลงานเพลงจะมีเพลงใหม่ปล่อยเร็วๆนี้แต่เพลงที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดคือเพลงเศร้าเจ็บแต่บอเศร้าหักค่ะแล้วก็ฝากติดตามทางช่องทาง Facebook นะคะคะแนนนัจนันท์ภาษาไทยนะคะสามารถกดเข้าไปติดตามได้เลยค่ะ
โอเคปรบมือนะคะกับน้องคะแนนนัจนันด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะถ่ายภาพนิดนึงหน้าเวทีนะคะอ่ะแล้วก็ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะคะกับการจำหน่ายสินค้านาทีทองค่ะซึ่งตอนนี้